สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ได้รับกล่องนะคะ ส่งมา2กล่องนะคะ จากกรุงเทพ เราเปิดดูก่อน เอากล่องเล็กก่อนว่ามีอะไร กล่องใหญ่มาก กล่องใหญ่นะคะ แต่ว่าเหมือนมีของอยู่นิดนึง นี่ ไม่มีละ อะไรเนี่ย ชุด <laughs> นี่ค่ะ วันเกิดของป้าค่ะ ผ่านมาละ อันนี้หลานสาวป้าเพชซี่ส่งมาให้ดูค่ะ ก็มีลิปสติกอะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะ เขาวัยรุ่นเนาะเขาก็ส่งมาให้ กับ ไอ้ที่ไฮไลท์แก้มมั้ง นี่ที่ไฮไลท์แก้มค่ะ กับไอ้ที่ปัดแก้ม แกะไปเลยเพราะเดี๋ยวต้อง นี่ค่ะ ส่งมาให้ป้า อันนี้เป็นเนื้อครีม โอเค thank you ค่ะ น้องแทนนะคะ พี่สาวของทับทิมนะคะ ส่วนกล่องนี้ กล่องใหญ่นี่ กล่องใหญ่ค่อนข้างจะ โอ้ เต็มกล่อง กล่องใหญ่ค่อนข้างจะเต็มกล่องเลย กล่องใหญ่นี่เป็น นี่ <laughs> นี่ค่ะ อ๋อ กล่องใหญ่ของเขาค่ะ โอ้โห ดูค่ะ นี่ ขนมจีนแห้งค่ะ ของปลายมะขามเปียกค่ะ หลานสาวของป้าเพชซี่นะคะ คือตอนนี้เขาทำขนมจีนแห้งนะคะ ก็สั่งได้เลยนะคะ ตามเขามี Facebook มี LINE ด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าจะขึ้นให้ดูที่หลังนะคะ คือแบบเต็มกล่องเลย โอ้โห ทั้งลังเลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวต้องจัดแล้ว เดี๋ยวต้องจัดเมนูขนมจีนแล้วพรุ่งนี้นะคะ โอ้โห ส่งมาให้เป็นลังเลย แล้วก็กับเครื่องแต่งหน้า คือตอนนี้แบบว่าเหมือนคงจะรู้สึกว่าเราลองสวยไม่พอนะคะ ก็เลยส่งมาให้ ก็ขอบคุณนะ น้องแทนขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยจ้า ก็นี่นะคะ ใครสนใจสั่งขนมจีน อุดหนุนเขาหน่อยนะคะ ก็หาเงินไปแต่งงานค่ะ <laughs> หาเงิน from the Mary นะคะ เดี๋ยวป้าเพรชชี่จะขึ้นFacebook กับ Line ไว้ให้แล้วกันนะคะเขาอุตส่าห์ส่งมาให้เราชิมค่ะ หาเงินแต่งงานค่ะ เดี๋ยวจะพาลุงคริสไปกิน แม็คโดนัลด์วันนี้แกอยากกินงอแงอยากกินแม็คโดนัลด์ โอเค เดี๋ยวไปเรียกลุงคริสไปกินแม็คโดนัลด์ดีกว่าเลี้ยงแกหน่อย
And one French fry. Small size. And number 9.
เบอร์เกอร์แต่ละคน กับอาหารแต่ละอย่าง ไม่เหมือนกัน ชิ้นนี้จะดีกินได้ ไม่ดี อันไหนดีก็กิน อันไหนไม่ดีก็โยน
นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ ชุดเวอร์วังอลังการ โอ้โห เฟรนช์ฟรายเอามา2ชุดเลยเหรอ
Mm-hmm.
โอ้โห นี่ อะไรเนี่ย อันนี้ open สิ โอ้โห เบอร์เกอร์
No, only paper inside.
เอาเร็วๆ อย่าลีลา อ๋อ เบอร์เกอร์ อันนั้นเบอร์เกอร์ของ ลุงคริส
Special burger.
ส่วนอันนี้
And yes.
อันนี้ เป็นไก่สติ๊ก ไก่สติ๊กแล้วก็นัทเก็ต อันนี้ถ้วยไปใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ
มาลุยเลย
ลุยเลย
So good.
อันนี้ซอสบาร์บีคิวไม่ใช่หรอ
Yes.
ครับผมอันนี้กลับบ้านครับ 19 บาทครับ
Good burger. Nice.
อืม อืม
Say because I able to drink 3 liters of water.
Easy Barbecue Chicken ครับ
Yes, exactly. You got it.
คูปองในแอปครับเป็น
Yeah.
curly fries บวกกับโค้กครับ แล้วก็เพิ่มเป็น
Mm-hmm.
fries กลางครับ
Oh, you know what we buy last weekend? We buy a machine to make French fries. Wow.
ไก่ครับผม
Ja, I love it.